สวัสดีครับผมก็มาเจอผม Themriseeyou นะครับผมนะ เรามาอยู่ในเกม Snake.io นะ Snake.io คือชื่อเกมเต็มมันชื่อว่าอะไรช่างมันเถอะครับผมเดี๋ยวเรามาลองเล่นเกมดูนะครับผมกับเกมนี้นะครับผมมันก็ตระกูล .io ก็คือการที่แบบกินแล้วให้ตัวเองตัวใหญ่ขึ้นนะครับผม ก็อารมณ์ประมาณว่ามันแอดแบลอะเออมันเปลี่ยนจากงูที่แบบดูแบบ น่ากลัวน่ากลัวกลายเป็นแบบตัวละครแบบน่ารักน่ารักนะครับผม ก็จะมีโดโด้นะเลโก้นะโนซี่นะกุยโดนะโคโค่นะผมที่ผมมีอยู่ตอนนี้ตัวละครนะผมก็มีประมาณนี้เนี่ยเนี่ยเห็นไหมน่ารักว่ะ เนี่ยเห็นไหม ดูแต่ตัวดิ น่ารักบอกแล้วเนี่ยนี่เห็นไหม เนี่ย ตัวนี้ยังไม่ปลดหรอกครับ รอก่อน เห็นไหม นะครับผมแต่ละตัวก็มีความสวยงามแตกต่างกันนะครับผม อีกอย่างหนึ่งนะครับผมอีกอย่างหนึ่งมันมีอะไรอีกมั่ง เออ เดี๋ยวนะ รู้สึกว่ามันจะมีเซตค่า เซตค่าแต่ผมจำไม่ได้ว่าเซตตรงไหน ช่างมันเถอะนะครับผม มันมีเซตค่าเพิ่มเติมเราเล่นเลย อ่าเนี่ย อ๋อไอ้นี่ตัวมันตัวมันเออตัวมันเราลืมตัวมันเราสามารถเซตค่าให้เป็นตัวรูปแบบอื่นได้นะผม แต่ผมเอาแบบนี้แหละเพราะว่าไม่น่าจะซ้ำใคร นะเกมนี้ยังคงเป็นแบบเล่นกับเจอกับบอทอยู่นะ เจอกับคนเนี่ยส่วนน้อยนะผมเพราะว่า คนยังไม่รู้จักกันนะครับในเกมนี้คือ มันเหมือนเป็นน้องใหม่นะในตระกูล .io ที่แบบกินให้ตัวเองเนี่ยดูใหญ่ขึ้นอลังการล้านแปดอะไรอย่างนี้ นะครับผม นี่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 ไอ้ยะ ไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นะหลบหลีกแบบมันเรียนมา บอทมันเรียนมาเว้ยทักษะ skill มัน เอ้า เอ้า อะไรเนี่ย โอ้จ่ายตังค์เลยเรารีบ อ่าเห็นไหม มันก็ต้องมีทัศงทักษะอะไรกันบ้าง เอ้ยเอาดิ แบบนี้เขาเรียกว่าสายสายลัดฮะ สายลัดลัดคนอื่นเขา นี่เห็นนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หรือจะลอง อืม โอ้มีการผิดพลาดทางเทคนิค ผมอยู่อันดับที่สิบเอ็ดอยู่นะ เมื่อกี้เราแบบเร่งรีบหัวร้อนเกินไปมั้ง อืม เอาแล้วงานนี้มีจน เดี๋ยวครับนักรบ นักรบอย่าใจร้อนดิครับ ว้าว ว้าว โอ้ นักรบได้แบบนี้ขึ้นอยู่อันดับห้าเลยครับผม นักรบดูตัวเองมีพลังน่าเกรงขามครับ แต่นักรบไม่ควรเร่งสปีดบ่อยๆนะครับผม เดี๋ยวนักรบจะตายแบบไม่รู้อีตรงอีนี่ แต่นักรบก็พยายามกินตัวใหญ่จนได้อะ ว้าว ดูดฟรี ว้าว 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 ยังคงอยู่อันดับห้า มันลบทีละพันห้า การเร่งสปีดมันทำให้เราลดโคตรเยอะครับ ใจเย็นๆเราทำได้ครับผม ล้มช้างล้มยากนะ ล้ม ล้มยากนะ แต่ถ้าล้ม แต่ถ้าอยากล้มผมว่าล้มได้นะไม่ยากนะ อื้อหือ มันขดเข้าหาตัวเว้ย สเต็ปมันดีอยู่ อ่า นะครับผม ผมเคยปาดระยะประชิดแบบนี้อะครับ ผมกินที่หนึ่งเลยเนี่ย ตอนนี้ผมคูณห้าอยู่ ผมกินที่หนึ่งเลย ผมกินแบบโลภมากอะตอนนี้ ผมกินที่หนึ่งไปทั้งตัว เออ ผมกินที่หนึ่งไปทั้งตัวครับ เอาสิ เออ นั่งอยู่ในรถตอนนี้รอแม่ช้อปปิ้ง ตอนนี้ผมอยู่อันดับสองครับ ไม่รอแล้ว จังหวะนี้อะ อยู่ๆก็ตาย อยู่ๆเราก็ได้แต้ม เอาสิครับ ก็มาดิครับ อยากรู้ว่าเป็นไง อยากรู้ว่าเป็นยังไง เอ้ย เอ้ย เอาหน่อยไหม เอาหน่อยไหมจ๊ะ อีรอด รอด รอด ไอ้ที่หนึ่งมันรอด มันเก่งมันเรียนมา อย่าทำเป็นดีใจไป ต่อให้เราอยู่ที่สองก็ตามที แต่เราก็จะแบบจัดการที่หนึ่งได้ โดยวิธีการบางอย่าง เพื่อชัยชนะอันแรงกล้าของเรา มันหนึ่งล้านว่ะ ที่หนึ่งมันหนึ่งล้านว่ะ ที่หนึ่งมันหนึ่งล้านว่ะ ทุกคน ผมเนี่ยหาทางต้อนในตัวที่หนึ่งอยู่ มันต้อนยากว่ะ เฮ้ย ที่หนึ่งแตก โอ้ไม่ ที่หนึ่งแตก ผมชนะเป็นที่หนึ่งแล้ว คน แล้วผมก็ยอมตาย นี่ และผมก็จบเกมตัวเองด้วยการเป็นที่หนึ่ง ในแรงนี้ครับผม โอเค รับของรางวัลเป็นที่หนึ่งแบบเท่ๆ เก๋ๆ ถ่ายรูปหนึ่งแชะ นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้เราก็คงต้องลาไปก่อน ผมเตอร์ซียูไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด ซับสไครบ์ นะครับผม บ๊ายบาย